สนับสนุนโดย ใหม่ Isuzu D-Max เหนือลิมิต พิชิตโลก ให้ทุกช่วงเวลามีคุณค่าร่วมกัน มาสด้า CX-8 ใหม่ รถยนต์ New Suzuki Swift Power You Up
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการพ่อมดรถยนต์กับผมทอมมี่ธีรธรรมธรรมศรีครับสัปดาห์นี้ครับเรียกว่าเป็นสัปดาห์แบบ Official หรือว่าทางการแล้วก็ว่าได้นะครับที่เรากลับมาทำงานในปี 2024 ครับเป็นไงบ้างครับรู้สึกกันยังไงบ้างฮะคือถ้าเปรียบเทียบเลยนะแน่นอนว่า feeling มันก็จะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเมื่อเทียบกับปีที่แล้วหรือว่าช่วงปลายปีที่แล้วนะเพราะปลายปีที่แล้วเราก็เที่ยวเฮฮาปาร์ตี้สนุกสนานแล้วก็ได้พักผ่อนด้วยและตอนนี้เราก็กลับมาสู่โหมดเดิมนะครับก็อีกไม่กี่วันครับประมาณ300กว่าวันครับเราก็จะเข้าสู่ปีใหม่ของ 2024 ครับเอาเข้าจริงแล้วอ่ะคือเรากระพริบตาแป๊บเดียวครับก็ปีใหม่แล้วครับอีกครั้งหนึ่งครับแต่ถ้าเราพูดถึงเทศกาลเร็วๆนี้นะครับที่จะแบบตั้งตารอได้เลยนะฮะก็คือเทศกาลสงกรานต์นั่นเองครับและแน่นอนว่าในช่วงรถเขาเราขับในสัปดาห์นี้ครับก็จะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับไปดูไปรีวิวกระบะครับคันหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเป็นกระบะที่น่าสนใจมากๆครับและเผื่อท่านใดกำลังมองหรือว่าเล็งกระบะอยู่สักคันหนึ่งเพื่อเอาไปตอบโจทย์ในช่วงเทศกาลสงกรานต์คันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์เลยครับกับตัว Isuzu D-Max V-Cross ครับแน่นอนว่าในช่วงรถเขาเราขับ เราจะได้เจอกันอย่างแน่นอนครับถ้าเราพูดถึงช่วงต้นเดือนหรือว่าต้นปีแบบนี้นะถ้าเราแบบเปรียบเทียบในวงการรถยนต์แล้วก็ไม่ได้มีอะไรอัปเดตเยอะมากมายครับหลักๆแล้วคือจะเป็นการเก็บตกจากปีที่แล้วนั่นเองครับการเก็บตกจากปีที่แล้วก็คือการที่เราจะนำรถมารีวิวมาทดลองขับนะครับสำหรับรถที่เปิดตัวเมื่อปลายปีที่แล้วและเราอาจจะยังไม่ได้มีโอกาสมารีวิวหรือว่าขับนั่นเองครับก็สำหรับเดือนนี้แล้วก็เดือนหน้าก็จะเป็นช่วงที่เราจะมาเก็บตกรถต่างๆนั่นเองครับและเผื่อคุณผู้ชมท่านใดนะครับสนใจอยากจะให้พวกเรารีวิวรถคันไหนนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาได้เช่นเดียวกันครับตอนนี้ครับคุณผู้ชมเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปตามข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์ประจำสัปดาห์กันก่อนเลยครับ
มิสเตอร์ทาคาชิ ฮาตะ ประธานกรรมการมูลนิธิกลุ่มอีซูซุและกรรมการผู้จัดการบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัดยึดมั่นในวิสัยทัศน์องค์กรคือวิถีอีซูซุผู้ใช้สุขใจเพิ่มพูนรายได้ช่วยให้สังคมพัฒนาสานต่อกิจกรรมเพื่อสาธารณประโยชน์มอบเงินสนับสนุนประจำปี 2566 มูลค่ารวม 2,080,000 บาทจำนวน 6 โครงการเพื่อสนับสนุนคุณภาพชีวิตที่ดีของคนในสังคมไทยทั้งด้านการศึกษาการดำรงชีวิตความยั่งยืนด้านสิ่งแวดล้อมและการอนุรักษ์พลังงานตลอดจนความปลอดภัยบนท้องถนน มาสด้าเซลประเทศไทยร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการอนุรักษ์และสร้างสรรค์ความยั่งยืนด้านสิ่งแวดล้อมนำพนักงานจิตอาสากว่า 125 คนออกเดินทางไปร่วมกิจกรรมอนุรักษ์และฟื้นฟูสภาพแวดล้อมชายฝั่งทะเลไทยณกิจการ1คลอง2จังหวัดเพื่อการอนุรักษ์กองการบินทหารเรือจังหวัดระยองภายใต้กิจกรรมร่วมใจปลูกป่าเพื่อโลกที่ยั่งยืน One Mazda One Team ร่วมใจกันปลูกต้นโกงกางสร้างป่าชายเลนฟื้นฟูระบบนิเวศชายฝั่งทะเลไทยนับเป็นหนึ่งในปณิธาน Sustainable Zoom Zoom 2030 อันเป็นแนวทางที่ มาสด้า ในประเทศไทยและทั่วโลกให้ความสำคัญเสมอมา บริษัทซูซูกิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัดจัดแคมเปญพิเศษสำหรับลูกค้ารถยนต์ซูซูกิมอบส่วนลดพิเศษ 30% สำหรับค่าอะไหล่ค่าแรงและค่าเคมีภัณฑ์ให้แก่ลูกค้ารถยนต์ซูซูกิทุกรุ่นที่ศูนย์บริการมาตรฐานของผู้จำหน่ายรถยนต์ซูซูกิในพื้นที่ประสบภัยจังหวัดปัตตานีจังหวัดยะลาและจังหวัดนราธิวาสหรือติดต่อ Suzuki Cos We Care โทรฟรี 1800 600 900 ได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 31 มกราคม 2567 มิสเตอร์โนริอากิยามาชิตะกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดและคุณนฤชาโคสาศิวิไลผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ร่วมเปิดการแข่งขัน Toyota Gazoo Racing Motorsport 2023 สนามที่ 5 นัดปิดฤดูกาลณสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์ประกอบด้วยการแข่งขัน 4 รายการคือ Yaris One Make Race Hilux Revo One Make Race Corolla Altis GR Sport One Make Race และ Yaris Lady One Make Race นอกจากนี้ Toyota ยังมุ่งนำเสนอทางเลือกด้านพลังงานที่หลากหลายเพื่อมุ่งสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนผ่านการแข่งขันมอเตอร์สปอร์ตโดยส่งรถเข้าร่วมแข่งในรายการ Idemitsu Super Endurance Southeast Asia Trophy 2023 10 ชั่วโมงด้วยรถรุ่น GR Corolla Concept โดยมีโมริโซหรือคุณอากิโอะโตโยดะประธานคณะกรรมการบริหารบริษัทโตโยต้าคอร์ปอเรชั่นประเทศญี่ปุ่นและเป็นผู้ก่อตั้งทีมแข่งระดับโลกในนาม Rookie Racing สามารถจบการแข่งขันในอันดับที่ 55 Overall และรถรุ่น GR86 Carbon Neutral Fuel Concept ที่จบการแข่งขันในอันดับที่ 4 Overall โดยรถแข่งพลังงานไฮโดรเจนผลิตจากก๊าซชีวภาพซึ่งมาจากมูลไก่ในฟาร์มของเครือ CP Group และผลิตที่ TDEM ซึ่งเป็นโรงงานนำร่องของ Toyota อีกด้วย อีกไฮไลท์สำคัญของปีนี้นั่นคือรถ CP Rookie Prius CMF HEV GR Concept ที่ใช้เชื้อเพลิงซึ่งมีความเป็นกลางทางคาร์บอน พร้อมกับการต้อนรับนักแข่งท่านใหม่ คุณขจรเจียรวนนท์กรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัท True Leasing จำกัด ซึ่งเข้าเส้นชัยอันดับที่ 11 Overall ในส่วนของทีม Toyota Gazoo Racing Thailand ร่วมแข่งขันรายการนี้ด้วย Toyota 86 Altis และ Yaris ใช้เชื้อเพลิงที่มีความเป็นกลางทางคาร์บอนเช่นกัน นอกจากความสนุกในสนามแข่ง ยังมีการจัดแสดงนิทรรศการเพื่อความเป็นกลางทางคาร์บอน เช่น สถานีเติมไฮโดรเจนแบบเคลื่อนที่ ตลอดจนกิจกรรมมากมายจาก partner ที่มีจุดยืนร่วมกัน รวมทั้งโซนนิทรรศการโดย CJPT จัดแสดงโดรนพลังงานไฮโดรเจน ให้ผู้ที่สนใจได้เข้าชมตลอดการจัดงาน สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยประเมินทิศทางอุตสาหกรรมยานยนต์ปี 2567 ยังคงเติบโตต่อเนื่อง สินค้าหลักยังคงเป็นการผลิตรถยนต์สันดาปภายในเพื่อส่งออกและขายในประเทศ แม้เวลานี้จะมีค่ายรถยนต์ไฟฟ้าจากต่างประเทศหลายรายได้นำรถยนต์ไฟฟ้ามาจำหน่ายในไทย และได้ขอรับการส่งเสริมการลงทุนเพื่อตั้งโรงงานในไทย ซึ่งจะเริ่มผลิตได้ตั้งแต่กลางปีนี้เป็นต้นไป คาดว่ารถยนต์ไฟฟ้าจะมีส่วนแบ่งตลาดมากขึ้นเป็น 12-15% จากมาตรการส่งเสริมการใช้รถยนต์ไฟฟ้า EV 3.5 ระยะที่ 2 โดยเริ่มใช้ตั้งแต่วันที่ 2 มกราคมที่ผ่านมา ทางด้านคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ BOI รายงานว่าปัจจุบันมีผู้ผลิตรถยนต์ที่ได้รับการส่งเสริมการลงทุนจาก BOI ในการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่ BEV รวม 16 ราย เงินลงทุนรวมกันกว่า 39,500 ล้านบาท กำลังการผลิตเต็มที่รวมกัน 359,000 คันต่อปี ส่วนการผลิตรถกระบะไฟฟ้าในประเทศไทยทั้ง Toyota Isuzu และ Mitsubishi อยู่ในขั้นดำเนินการตามที่เคยรายงานไปแล้วนั้น ล่าสุดมิสเตอร์ทาคาชิฮาตะกรรมการผู้จัดการบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลจำกัดออกมาเปิดเผยความคืบหน้าในการใช้ไทยเป็นฐานการผลิตอีซูซุกระบะไฟฟ้า EV เพื่อส่งไปขายตลาดยุโรปในปี 2568 ปัจจุบันอีซูซุทดสอบปิกอัพไฟฟ้า EV อยู่และคาดว่าจะผลิตเพื่อส่งออกไปขายที่ตลาดยุโรปก่อนและจะส่งทำตลาดในประเทศอื่นต่อไปสำหรับประเทศไทยอีซูซุประเมินว่าไม่เห็นความต้องการของลูกค้าสำหรับปิกอัพไฟฟ้าเลยดังนั้นจึงมองว่ายังไม่ถึงเวลาในการแนะนำรถปิกอัพไฟฟ้าในตลาดประเทศไทยในระยะเวลาอันใกล้นี้
คุณผู้ชมท่านใดที่อยากจะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์เพิ่มเติมสามารถเข้าไปได้ที่เว็บไซต์ www.carresearch.co.th หรือว่า Facebook Fanpage ของพ่อมดรถยนต์กันได้เลยนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราพักโฆษณากันสักครู่ช่วงหน้ารถเขาเราขับ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันนะครับ
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
อะไรก็หยุดเราไว้ได้ ทำอย่างที่ใจต้องการ ค้นหาจุดหมายได้ไม่จำกัด มาสด้า CX-3 ใหม่ ความท้าทายใหม่ ไม่รู้จบ
Feel the drive.
พลังที่สร้างความเร้าใจตั้งแต่แรกเห็น โดดเด่นอย่างแตกต่าง มั่นใจเต็มสปีดด้วยเครื่องยนต์ Dual Jet พร้อมทะยานไปกับแพลตฟอร์ม Heartect Power you up. New Suzuki Swift.
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
อะไรก็หยุดเราไว้ได้ ทำอย่างที่ใจต้องการ ค้นหาจุดหมายได้ไม่จำกัด มาสด้า CX-3 ใหม่ ความท้าทายใหม่ ไม่รู้จบ
Feel the drive. ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max.
พลังที่สร้างความเร้าใจตั้งแต่แรกเห็น โดดเด่นอย่างแตกต่าง มั่นใจเต็มสปีดด้วยเครื่องยนต์ Dual Jet พร้อมทะยานไปกับแพลตฟอร์ม Heartect Power you up. New Suzuki Swift.
Talk about it.
หมุดหมายใหม่กับ Passion ไม่สิ้นสุด
The new Mu X. Be uncharted.
สนับสนุนโดย ใหม่ Isuzu D-Max เหนือลิมิต พิชิตโลก เพราะชีวิตไม่ได้มีแค่มุมเดียว New Mitsubishi Xpander Cross
ช่วงรถเขาเราขับในสัปดาห์นี้อย่างที่ทอมมี่บอกไว้ครับ จะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปรีวิวตัว Isuzu D-Max V-Cross ครับ เป็นกระบะรุ่นใหม่ล่าสุดของทาง Isuzu เลยก็ว่าได้ครับและเผื่อท่านใดกำลังสนใจกระบะอยู่เพื่อเอาไปใช้งานในช่วงเทศกาลสงกรานต์ Isuzu ก็ถือว่าตอบโจทย์นะ ถ้าเราพูดถึงกระบะในบ้านเราอ่ะ อันนี้ต้องยอมรับเลยว่า Isuzu D-Max เป็นเรียกว่าเป็นอันดับต้นๆของบ้านเราหรือว่าของประเทศของเราเลยก็ว่าได้เปรียบเทียบในเรื่องของยอดจองยอดขายก็ว่าได้ครับ และแน่นอนถ้าเราพูดถึง Isuzu แล้วพวกบริการหลังการขาย after sale service อะไรต่างๆ อันนี้ถือว่าตอบโจทย์มากๆเลยครับ ก็ขอย้ำแล้วกันครับว่าท่านใดนะครับที่กำลังสนใจกระบะอยู่สักคันหนึ่งก็ลองดูนะครับ แนะนำตัว Isuzu D-Max ครับ แต่ถ้าเป็นตัว V-Cross เนี่ยคือจะเป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับของตระกูล D-Max หรือว่ากระบะของ Isuzu นั่นเองครับ แต่อย่างไรก็ตามครับ เดี๋ยวเราไปตามรายละเอียดกับตัว Isuzu D-Max V-Cross กันเลยครับ Isuzu D-Max เป็นกระบะอันดับต้นๆของประเทศไทย คุณดูจากยอดขายความนิยมของคนไทย ตัวเลขมันไม่โกหกใครครับ ตัวนี้คือรุ่น V-Cross เป็นตัวท็อปสุดของกระบะ Isuzu D-Max Model Year 2023-2024 เพิ่งมาแบบใหม่สดๆ ร้อนๆเลย มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างไปดูกัน กระจังหน้ากันชนหน้าเป็นดีไซน์ใหม่ ถ้าคุณเปรียบเทียบแล้วว่าอันเนี้ยคือจะดูมีมิติมากขึ้น และจะดูใหญ่ดูกว้าง ดูยาวมากยิ่งขึ้น ถ้าคุณเปรียบเทียบกับตัวก่อน แต่นอกเหนือจากนี้ก็คือจะมีช่องลม Aerodynamic ที่เพิ่มเข้ามาให้ด้วย คือตรงเนี้ยมันจะทำให้ตัวกระบะ Isuzu D-Max V-Cross คือจะต้านลมและสู้ลมได้ดีมากขึ้น มันก็จะทำให้การขับขี่ดียิ่งขึ้นครับฝากระโปรงหน้าก็เป็นดีไซน์ใหม่ คือมันจะล้อกับกันชนหน้าแล้วก็กระจังหน้าได้ดี คือบางทีเราจะสังเกตว่ารถใหม่มันจะเปลี่ยนแค่กระจังกันชนเฉยๆ แต่การที่เขาเปลี่ยนฝากระโปรงด้านหน้าด้วย มันจะทำให้ด้านหน้าองค์ประกอบโดยรวมดูมีมิติดูเท่มากยิ่งขึ้น ซึ่งถ้าคุณสังเกตตรงเส้นสายตรงเนี้ยคือแบบมันจะไม่ได้เรียบเลยนะ คุณมาดูแบบใกล้ๆแบบเนี้ยคือเห็นได้อย่างชัดเจนว่ามันมีเอกลักษณ์ของมันที่มันล้อกับด้านหน้าได้ดีทำให้ดูดุดันและแข็งแกร่งด้วยเพื่อให้เปลี่ยนด้านหน้าครบชุด ไฟหน้า Bi-LED ก็จะเป็นดีไซน์ใหม่เหมือนกัน ล้อลอยขนาด 18 นิ้วเป็นดีไซน์ใหม่ ขนาดยางจะเป็น 265/60 ยี่ห้อก็คือ Bridgestone อันนี้จะเป็น detail เล็กๆ แต่สติกเกอร์ 4x4 Diff Lock เป็นดีไซน์ใหม่นะ อันนี้ก็น่าสนใจอยู่เหมือนกัน แล้วก็ไฟท้ายครับ อันนี้จะเป็นจุดไฮไลท์มากกว่าไฟท้ายดีไซน์ใหม่ ซึ่งถ้าถามผมก็ดูสวยอยู่ดีนะภายในก็จะเป็นดีไซน์ใหม่เหมือนกัน จะเป็นสีน้ำตาลตัดกับสีดำ คือจะมีความหรูหรามากยิ่งขึ้น ถ้าคุณสังเกตตรงลายนะครับ ที่เป็นสีน้ำตาลด้านข้างฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวานะ คือมันจะไม่ได้เรียบเสมอไป มันจะมีมิติมากยิ่งขึ้น และทำให้ดูมีเอกลักษณ์ดีครับ และแผงประตูก็เป็นดีไซน์ใหม่เหมือนกัน แต่โทนก็จะเป็นโทนเดียวกับภายในโดยรวมก็คือสีน้ำตาลตัดกับสีดำนั่นเองหน้าจอคนขับขนาด 7 นิ้ว อันนี้เป็นดีไซน์ใหม่ อันนี้สำคัญมาก คือสวยจริงๆ พอผมมาลองนั่งครั้งแรกและลองสตาร์ทรถนั้นและเห็นการออกแบบมันเนี่ย มันดูแบบสปอร์ต ดูแบบดุดัน ดูเร้าใจจริงๆนะ หน้าจอ Entertainment ก็เป็นดีไซน์ใหม่เหมือนกัน อันนี้จะเป็นขนาด 9 นิ้วนะ อันนี้อาจจะยังไม่คุ้นเคยหรือว่าเคยชิน แต่ถ้าคุณพูดถึงระบบและการใช้งานต่างๆ อันนี้ถือว่าใช้งานสะดวกมากยิ่งขึ้นนะ ถ้าคุณสังเกตตรงหน้าจอนะฝั่งขวามือเนี่ย มันจะบอกเลยว่าเราขับล้ออะไรอยู่ ไม่ว่าจะเป็นล้อหลังหรือว่า4ล้อ อันนี้ผมว่าเป็นกราฟิกเล็กๆที่น่าสนใจดีนะ คันนี้สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto เป็นแบบไร้สายได้ด้วยนะ อันนี้คือง่ายมากแล้วก็เร็วมากครับ ผมเปิด Bluetooth เชื่อมต่อไปเลย แล้วก็เข้า Wi-Fi เชื่อมต่อ ป้าบเรียบร้อยนะฮะ แต่สมมติถ้าเราไม่อยากใช้ไร้สาย เราก็สามารถเสียบช่อง USB ตรงนี้ได้นะ เป็นแบบ Type C ด้วย คันนี้มีระบบความปลอดภัยเยอะอยู่เหมือนกันนะ ไม่ว่าจะเป็นระบบ Blind Spot ระบบเตือนออกนอกเลน เตือนกันชนหน้าก็มีให้ Rear Cross Traffic Brake ก็มีให้ Automatic High Beam Assist ก็มีให้ กล้องก็มีให้ แต่จะเป็นกล้องด้านหลังเท่านั้น ยังไม่มีกล้อง 360 องศา แต่ภาพถือว่าโอเคอยู่นะ กว้างกว้างอยู่พอควรเลยนะ คืออันเนี้ยใช้ได้เลยครับ และถ้าเราหักพวงมาลัยเส้นก็หักเหมือนกันนะครับ ตามองศาที่เราหักเลยอันเนี้ยถือว่าใช้ได้เลยนะ นอกเหนือจากนี้ อันนี้ก็มีระบบพวก off road อีกด้วยนะ เผื่อเราจะต้องการใช้ไม่ว่าจะเป็นพวก hill descent นะครับ diff lock อันนี้เราล็อกอันนี้ปกติอยู่แล้ว แล้วก็มี rough terrain mode อันนี้คือเป็นโหมดใหม่เลยในการที่เราจะลุย ซึ่งถ้าเรากด rough terrain mode มันจะขึ้นอยู่ตรงหน้าจอนี้ด้วยนะ ฝั่งขวามือที่ผมบอกไว้ว่าเป็นไฮไลท์เนี่ย โอ้โห ใช้ได้เลยครับ เนี่ยมี ADAS มีหมดเลยครับระบบความปลอดภัยมั่นใจได้เราเซตอยู่ตรงนี้ได้หมดเลยนะครับ นอกเหนือจากนี้คันนี้ก็มีโหมด two high four high แล้วก็ four low เรามาดูจุดต่างๆ เป็นข้อสังเกตสำหรับตัว Isuzu D-Max V-Cross กันละกัน อันนี้คือจะเป็นเครื่อง 3.0 นะ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ดูเลยว่าเสียงเครื่องเป็นยังไง อันนี้ก็เป็นเครื่องดีเซลอยู่แล้วเนาะตามปกติอยู่แล้ว ว่า ถามว่าเสียงเครื่องดังไหม ก็ถ้าเทียบกับมาตรฐานของเป็นเครื่องดีเซลอยู่แล้วอ่ะก็ไม่ได้ดังมากนะ ไม่ได้ดังมากนะ คือถ้าเรานั่งจากข้างในอ่ะเดี๋ยวผมลองนั่งดูก่อนนะ เสียงอยู่ระดับกลางเลยไม่ได้ดังเลยครับ แต่ถ้าเราอยู่ข้างนอกล่ะเสียงเป็นยังไง อ่ะ เนี่ยคุณผู้ชมลองฟังดูนะว่าเสียงเป็นอย่างไรนะครับสำหรับผมอันนี้คือ standard เลยนะ คือไม่ได้ดังเลย ถ้าตีเป็นเกณฑ์อ่ะคือแบบอยู่ระดับกลางลงเบาเลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าโอเคเหมือนกัน และเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันว่าเวลาเราเปิดท้ายอะครับ มันหนักหรือเปล่า เฮ้ยไม่ได้รู้สึกหนักนะ ระดับกลางเหมือนกันพอเราปลดมาตอนแรกอะตรงนี้ คือเอ้ยโอเคเลย แต่พอไหลมาอยู่ตรงกลางตัวนี้นิดนึงอ่ะก็เริ่มมีน้ำหนักนิดนึงนะ อันนี้เป็นข้อสังเกตละกัน เพราะว่าบางทีเวลาเราอยู่ตรงนี้เฮ้ยมันเบา แล้วเราอาจจะแบบอาจจะไม่ใช่ว่าประมาทแต่แบบอาจจะคิดว่ามันเบาอ่ะแล้วเราพอเราปล่อยมาเฮ้ยอ่ะตรงนี้อาจจะหนักนิดนึงนะ เป็นข้อสังเกตละกัน แต่โดยรวมถือว่าโอเคเหมือนกัน และนี่เป็นอีกไฮไลท์หนึ่งเลย ตรงนี้เลยครับ ที่วางแก้ว นี่ มีให้นะฮะ ตรงนี้เลยฝั่งคนนั่งด้านหน้าก็มีให้นะฮะคือจริงๆแล้วอ่ะอันนี้เป็นตัวท็อปเลยอ่ะมันก็เป็นเรื่องปกติที่จะมีให้ แต่ถ้าเราเปรียบเทียบแล้วอ่ะตัวเริ่มต้นอ่ะผมได้มีโอกาสรีวิวตัว Spark เหมือนกัน คือเขาก็มีให้นะ เขาไม่ได้ตัด option นี้ออกนะอันนี้ถือว่าโอเคเลยนะ มีให้ทั้งสองฝั่งเลย เพราะถ้าคุณเปรียบเทียบบางทีอ่ะกระบะบางรุ่นนะครับ ตัวต้นๆอ่ะมันจะตัดบาง option ออกนะ ตรงนี้ก็มีที่จับให้ด้วยนะ ด้านหลังก็มีให้เหมือนกัน เบาะไฟฟ้าจะมีเฉพาะแค่ฝั่งคนขับเท่านั้นนะ แต่อีกจุดหนึ่งที่เป็นไฮไลท์เลยก็คือช่องเก็บของ ตรงนี้สามารถเก็บของได้ ตรงนี้ สามารถเก็บของได้เยอะเลยนะ เครื่องยนต์ของ Isuzu จะมีให้เลือกอยู่ 2 อัน ซึ่งเป็น standard อยู่แล้ว ก็คือจะเป็นดีเซล 1.9 เทอร์โบ แล้วก็ดีเซล 3.0 เทอร์โบ ถ้าเป็นตัว 1.9 DDI Blue Power นะ แรงม้าจะอยู่ที่ 150 แรงม้า 3,600 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 350 นิวตันเมตร 1,800 ถึง 2,600 รอบต่อนาที ถ้าเป็นตัว 3.0 จะอยู่ที่ 190 แรงม้า 3,600 รอบต่อนาที ส่วนแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 450 นิวตันเมตร 1,600 ถึง 2,600 รอบต่อนาที
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
อะไรก็หยุดเราไม่ได้ ทำอย่างที่ใจต้องการ ค้นหาจุดหมายได้ไม่จำกัด มาสด้า CX-3 ใหม่ ความท้าทายใหม่ ไม่รู้จบ
Feel the drive.
พลังที่สร้างความเร้าใจตั้งแต่แรกเห็น โดดเด่นอย่างแตกต่าง มั่นใจเต็มสปีดด้วยเครื่องยนต์ Dual Jet พร้อมทะยานไปกับแพลตฟอร์ม Heartect Power you up. New Suzuki Swift.
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
อะไรก็หยุดเราไม่ได้ ทำอย่างที่ใจต้องการ ค้นหาจุดหมายได้ไม่จำกัด มาสด้า CX-3 ใหม่ ความท้าทายใหม่ ไม่รู้จบ
Feel the drive.
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max.
พลังที่สร้างความเร้าใจตั้งแต่แรกเห็น โดดเด่นอย่างแตกต่าง มั่นใจเต็มสปีดด้วยเครื่องยนต์ Dual Jet พร้อมทะยานไปกับแพลตฟอร์ม Heartect Power you up. New Suzuki Swift.
Talk about it.
หมุดหมายใหม่กับ Passion ไม่สิ้นสุด The new Mu X. Be uncharted.
สนับสนุนโดย ใหม่ Isuzu D-Max เหนือลิมิต พิชิตโลก
อันนี้เราก็จะมาลองลุยแบบเล็กๆ น้อยๆ นะ ลองดูนะครับ อันนี้คือเป็นแบบขับ U2 High ปกติครับ ก็แค่ดูว่ามันสามารถลุยได้หรือเปล่านะครับ นี่ก็แค่ขึ้นเฉยๆนี่แค่นี้เอง คือเราก็ส่งกำลังไป คืออยู่ที่สภาพ ถนนด้วยนะครับ หรือสภาพเส้นทางที่เราใช้นะครับว่าเป็นแบบไหนนะ เนี่ยอันนี้เราก็ใช้ Two High ได้ปกติอันนี้คือดูแบบน่ารักน่ารักนะ ถามว่าไปโหดกว่านี้ได้ไหมได้อยู่แล้วนะ ได้อยู่แล้ว อันนี้ก็เดี๋ยวจะลองใช้ 4 low นะ เป็นไอเดียเฉยๆ เราอยู่เกียร์ว่างก่อนนะครับ แล้วบิดมาเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่ตรงนี้ แต่ถ้าเราอยู่หน้า home อ่ะเราก็ดูจากตรงนี้ได้เหมือนกันนะ แต่ผมแนะนำว่าเนี่ยเราดูจากตรงนี้ก็จะชัดเจนกว่านะครับอ่ะไป 4 low นะครับ ไปครับลงไป อ่ะแล้วลองอันนี้คือลองขึ้นเนินดูนะเราก็ส่งกำลังกันไปเล็กๆน้อยๆอ่ะแล้วก็ไปแบบ 4 low นะ ขึ้นส่งกำลังกันไป เราแค่ควบคุมพวงมาลัยกันไป โอเค แต่นี่คือจำลองไว้ก่อนเพื่อจริงๆก็เพื่อความปลอดภัยด้วยนะ บางทีเผื่อมันมีอุบัติเหตุหรือว่าผิดพลาดอะไรนะครับ ก็แนะนำว่าเราต้องแบบชำนาญหรือว่าใช้ระบบเป็นอยู่พอควรนะเพื่อความปลอดภัยนะ หรือมีใครมาด้วยนะครับ ก็คอยดูลายดูเส้นทางไว้ด้วยนะ อันนี้ก็มาขับบนถนนปกติกันบ้างนะครับ ก็ เราก็กลับมาใช้โหมด Two High นะฮะ ใช้โหมด Two High แล้ว ก็ถ้าเราพูดถึง feeling การขับขี่โดยรวมนะ คือเราต้องแบ่งแยกนะ ตัวเครื่อง 3.0 แล้วก็ 1.9 DDI Blue Power นะ คืออันเนี้ยถ้าคุณอ่ะต้องการพละกำลังหรือต้องการอะไรที่แบบมันแรงหน่อยอะครับ คือคุณต้องดูตัว 3.0 นะ แต่ถ้าเป็นตัว 1.9 อ่ะแน่นอนเครื่องมันคนละเครื่องอยู่ละ พละกำลังมันก็จะเบาลงนะครับ feeling มันแตกต่างกันอยู่ อันนั้นคือใช้แบบขับเรื่อยๆ อาจจะไม่ได้เน้นพลังหรืออะไรถึงขนาดนั้นนะครับ แต่ตัวเนี้ย V-Cross เป็นตัว 3.0 นะ ขับ 4 ถ้าคุณต้องการแบบพละกำลังแบบแรงๆจ๋าๆหนักๆเลยอ่ะ 3.0 เนี่ยถือว่าตอบโจทย์อยู่นะ อ่ะ อันนี้ก็ขึ้นสะพานให้ดู feel ไปก่อนนะเป็นยังไงป้าบปึ๊บปึ๊บ แต่เนี้ยคือที่คุณผู้ชมเห็นว่าสามารถลุยออฟโรดได้อะอันนั้นอะโอเคของเขาอยู่แล้วนะ ถือว่าใช้ได้เลย แต่ถ้าเราขับอยู่บนถนนปกติเนี่ย feeling อะเวลาขับจริงๆอะถ้าเราไม่ได้เน้นแบบโอ้โหซิ่งซิกแซกซ้ายขวา คืออันเนี้ยก็เป็นสไตล์แบบรถครอบครัวได้ดีเหมือนกันนะ เออมันค่อนข้างนุ่มนวลอยู่นะเนี่ยขึ้นสะพานลงอะไรแบบเนี้ยเนี่ยแล้วก็ขับปกติผมว่ามันโอเคเลยนะเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองเร่งดูนะ อันนี้คือจากประมาณ 40 นะครับเหยียบไป นะครับ เนี่ย อันนั้นก็คือเสียงระบบเตือนออกนอกเลนนะครับ ถ้าเราจะออกนอกเลนแล้วอะครับเซ็นเซอร์ก็ทำงานนะครับ ก็มีเสียงดังอยู่นะครับ หรือแม้กระทั่งถ้าเราแบบไปอยู่ข้างหน้าเกินไประบบเตือนกันชนหน้าก็จะทำงานครับ แต่ก็แนะนำว่าให้ทุกท่านอ่ะมาลองเองดูก่อน เพราะว่า feeling ของเราแต่ละคนอ่ะมันจะไม่เหมือนกัน คือบางท่านอาจจะคิดว่าเฮ้ย 3.0 นี่ก็แรงอยู่นะ แต่บางคนที่แบบโห ต้องการแบบซิ่งเลยอ่ะ มันไปเลยอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ อันนี้ก็ต้องลองดูนะ อ่ะลองเหยียบกันดูให้ดู feel ป้าบ แล้วก็เบรกอันนี้โอเคนะเราไม่ต้องเหยียบแบบลึกเลยนะครับเหยียบอยู่ประมาณ 30% สบายๆมั่นใจได้ handling ของพวงมาลัยถือว่าโอเคนะมันไม่ได้หนักเลยนะคือสมมุติถ้าเราขับอยู่ในความเร็วต่ำอย่างแบบนี้ผมขับอยู่ประมาณ 20-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอะผมไม่ได้รู้สึกว่าพวงมาลัยมันหนักเลยนะรู้สึกว่าแบบปกติ standard เลยและแน่นอนว่าถ้าเรายิ่งใช้ความเร็วมันก็จะยิ่งเบาลงหน่อยมันก็จะโอเคในการควบคุมคือปกติถ้าเราขับแบบรถติดหรือว่าไม่ได้ใช้ความเร็วอะพวงมาลัยมันจะหนักๆหน่อยแต่คันนี้จะไม่ได้เป็นนะเบาะนั่งสบายครับนั่งสบายเป็นแบบ Cool Max ด้วยก็คือจะตอบโจทย์เลยเพราะว่าถ้ามันแบบอากาศร้อนๆอันนี้ก็จะคอย support ให้มันไม่ร้อนเท่าแต่แน่นอนว่ามันเป็น feel กระบะเนาะมันก็ไม่ได้สบายเหมือนรถเก๋งหรือว่ารถ SUV อยู่แล้วแต่นี่คือเปรียบเทียบในหมวดหมู่กระบะผมถือว่าโอเคนะทัศนวิสัยในการขับขี่โอเคครับกระจกหลังนี้ก็มองได้ตรงนี้กว้างด้านข้างตรงนี้ก็ใหญ่อยู่นะใหญ่อยู่แต่ถ้าเราจะพูดจริงๆเลยอะตรงนี้อาจจะบีบไปนิดนึงแต่ว่าเวลาเรามองไปด้านหลังนะแต่จริงๆอะมันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นกระบะ นะครับเวลาเราจะเด้งแซงเนี่ย ก็ใช้ได้ครับก็ใช้ได้คันนี้รองรับยูโร 5 ด้วยนะและถ้าคุณดูตรงฝาน้ำมันนะครับมันจะใหญ่ขึ้นนิดนึงก็เพราะว่ามันมีช่องหรือว่ารูครับเพื่อที่จะรองรับ AdBlue เหมือนกันนะครับในอนาคตนะช่วงล่างอ่ะ คืออันนี้คือ feel กระบะอยู่แล้วนะเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วก็คือสมมติเวลาเราขึ้นหลังเต่าหรือว่าลุยถนนที่แบบอาจจะไม่เรียบเหมือนที่คุณผู้ชมเห็นก่อนหน้านี้ คือข้างหน้ามันจะซับแรงกระแทกได้ดีกว่าเมื่อเทียบกับแถวหลังผมลองนั่งแล้วด้วยด้านหลังอ่ะสังเกตได้เลยครับว่าแบบด้านหลังมันก็จะมีกระแทกบ้างเดี๋ยวลองดูนะ อันนี้ครับ เดี๋ยวขึ้นไปลองดูจากภาพก็ได้ครับ เนี่ย คือข้างหน้าจะไม่ได้รู้สึกอะไรเยอะแต่ข้างหลังอ่ะ ก็จะเจอบ้างก็จะรู้สึกบ้างสรุปแล้วตัว Isuzu D-Max V-Cross ตัวนี้จะเป็นเครื่อง 3.0 ขับ 4 นะครับหรือว่า 4x4 นะก็คือว่าเป็นรถที่หรือว่าเป็นกระบะที่โอเคใช้ได้เลยนะสำหรับใครที่แบบกำลังหากระบะอยู่สักคันหนึ่งก็แน่นอนว่ามันก็ไม่แปลกเนาะเพราะ Isuzu ก็เป็นเจ้าตลาดอยู่เหมือนกันนะครับดูจากยอดขายดูจากบนท้องถนนก็ได้เราก็จะเห็นกระบะ Isuzu เยอะอยู่เหมือนกันการเก็บเสียงก็ standard ก็คือสมมติถ้าคุณเหยียบหนักๆกับแบบ kick down คุณก็ได้เสียงเครื่องยนต์แน่นอนถ้าเหยียบ100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็จะได้เสียงลมอยู่บ้างก็เป็นเรื่อง standard ปกติอยู่แล้ว option ก็โอเคขาดอย่างเดียวคือกล้อง 360 องศาแต่ระบบอื่นๆอันนี้ถือว่าใช้งานได้จริงถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจตัว Isuzu นะครับ D-Max V-Cross นะครับก็สามารถไปดูได้ที่โชว์รูมของ Isuzu ได้ทั่วประเทศเลยนะครับหรือถ้ามีคำถามใดๆเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับตัว Isuzu D-Max V-Cross คุณผู้ชมท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถเข้าไปได้ที่ Facebook Fanpage หรือว่า YouTube Channel ของพ่อมดรถยนต์กันได้เลยนะครับ ก็พิมพ์คำว่าพ่อมดรถยนต์ก็จะเจอพวกเรากันแล้วนะครับ แต่แน่นอนว่าใน YouTube Channel พวกเราก็จะมีรถอื่นๆนะครับที่เรารีวิวไว้ คุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปเช็คกันได้เช่นเดียวกันครับ และถ้าท่านใดอยากจะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์เพิ่มเติมเข้าไปได้ที่เว็บไซต์ www.carresearch.co.th กันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้เวลาเรามีก็หมดลงแล้วนะครับ กลับมาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้า Good Night และสวัสดีครับ